เป็นกุ๊กทำอาหารมาก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับเคยเป็น
อ๋อทำที่ไหนมาคะ
ที่ฮิลตันหัวหินกับมาริออตสุขุมวิทครับ ตลาดนี้จะเป็นอดีตพนักงานโรงแรมเยอะมากครับ
สวัสดีค่ะ โอ้ย <laughs> อยู่ตลาดพลูนะคะ ไปร้านอยู่ในตลาดตรงนู้นน่ะ ฝนตกปรอยๆ เอ๊ะแต่ไม่แน่ใจร้านอยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวหาดูก่อน ที่นี่เปิด4 โมงนะ นี่ไง เออร้านนี้แหละร้านนี้ ข้าวผัดปูกุ้งไข่ข้นปู อ๋อนี่ไงชื่อร้านต๊อกกี่นะคะ ข้าวผัดปู50 บาท สะดวกคุยนิดนึงไหมคะ
ได้ครับได้ก็ได้
ค่ะ เป็นกุ๊กทำอาหารมาก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับเคยเป็น
อ๋อทำที่ไหนมาคะ
ที่ฮิลตันหัวหินกับมาริออตสุขุมวิทครับ
โอ้ แล้วเปิดขายที่นี่นานแล้วหรือยังคะ
ตอนนี้เปิดมาได้1 ปีกว่าๆแล้วครับ
1 ปีกว่า
ครับปี1 เดือนครับโดยประมาณ
ๆค่ะ เมนูอะไรขายดีสุดคะ
ก็มีข้าวผัดปูครับข้าวผัดกุ้งครับแล้วก็ข้าวไข่ข้นปูข้าวไข่ข้นกุ้งครับ ทั้งร้านมีประมาณ8-9 เมนู
ข้าวหมูแดงหมูกรอบร้านนู้นคนก็รอคิวเยอะนะน่ากินนะดูดิ แล้วก็ร้านนี้หันมา มะพร้าวปั่นสาคูนมสดก็น่ากินนะ
นี่ก็อร่อยเยอะ ข้าวแกงกะหรี่ก็อร่อย
โอ้ข้าวแกงกะหรี่อ๋อร้านนี้
ตลาดนี้จะเป็นอดีตพนักงานโรงแรมเยอะมากครับ เป็นอาหารสตรีทฟู้ดฝีมือระดับโรงแรมครับราคาย่อมเยา
มีร้านไหนแนะนำบ้างคะที่เป็นกุ๊กโรงแรม
แกงกะหรี่ครับข้าวยำไก่แซ่บร้านสปาเกตตี้ร้านซูชิครับ
อ๋อใช้ปูช่วงหน้าอก
ใช่ครับมันจะขาวแล้วก็เขาเรียกว่าเสี้ยนนะครับแต่มันเป็นกระดองเศษเล็กๆครับน้อยกว่า
วันหนึ่งขายได้เยอะไหมคะ
100 กว่ากล่องครับ
100 กว่ากล่อง
ใช่ครับ
สั่งข้าวผัดปูค่ะกล่องละ50 บาท
ครับ
ค่ะแล้วก็ไข่ข้นปู
ได้ครับ
เราก็มองสกายว่าร้านไหนนะร้านข้างหลังเราเองร้านสปาเกตตี้ สวัสดีค่ะขายสปาเกตตี้เบคอนผัดพริกแห้งดูเมนูข้างร้านได้นะคะว่าแต่ละเมนูราคาเท่าไหร่ เป็นเชฟมาก่อนเหมือนกันเหรอคะ
อ๋อครับ
ขายนานแล้วหรือยังคะ
ประมาณ6 เดือนครับ
6 เดือนอ๋อแต่ก่อนหน้านี้ก็คือ
เราตกงานอยู่พักหนึ่งเราก็หาว่าจะทำอะไรดีทีนี้เพื่อนเขามาขายที่นี่เขาก็เลยบอกว่าลองมาไหม
โอ้ ลูกค้าชอบมาทานกันเป็นเมนูอะไรบ้างคะ
ที่สั่งเยอะๆก็มีคาโบนาร่า
รับที่หนึ่งค่ะ
ครับ
เจ๊ต่ายขอถ่ายรูปเลยค่ะ อ๋อได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ใส่ไข่แดง อ๋อนี่คือไข่ข้นปู เป็นกรรเชียงปูนะคะ
ใช่เป็นไซส์กลางๆครับไม่เหมือนภัตตาคารครับที่จะใหญ่มากแต่ของเราเป็นไซส์กลาง
ตามราคา
ใช่ครับ
ค่ะร้านเปิดขายกี่โมงคะ
มันก็ตาม ตอนนี้ประมาณ4 โมงถึง4 โมงครึ่งครับตอนนี้จะมีวันหยุดแค่วันพฤหัสครับ ครับ
ค่ะ เรามารอคาโบนาร่าต่อนะคะปลาหมึกไข่เค็มนะคะ
เป็นซอสไข่เค็ม
ทำสำเร็จไว้แล้ว
ทำสำเร็จไว้แล้ว
ค่ะ เป็นสูตรเฉพาะของเชฟ
อ๋อครับ
เดี๋ยวไปหาที่นั่งกินกันก่อน ตรงนี้ไม่ดีเนาะคนเยอะด้วยแหละ ได้มา2 อย่าง เมื่อกี้คนเยอะน้ำมะพร้าวปั่นตอนนี้คนน้อยรีบสั่ง น้ำมะพร้าวปั่นสาคูนมสด น้ำมะพร้าวปั่นสาคูนมสด1 แก้วค่ะ แก้วเท่าไหร่คะ
อ่าใช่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  หน้าคุ้น
ค่ะปกติมาทานที่นี่บ่อยไหมคะ
ๆบ่อยอยู่ฮะถ้าร้านประจำส่วนใหญ่ผมก็จะมากินข้าวหมกไก่เนี่ยฮะ
ข้าวหมกไก่
หมกไก่ใช่แล้วก็ มีร้านปลาหมึกนี้ก็อร่อยนะปลาหมึกย่าง
อ๋อปลาหมึกย่าง
ใช่แล้วก็มีตรงนู้นปลาหมึกย่างอยู่ตรงใต้ราคาฝั่งนู้นนะครับ
ค่ะ
ใช่ที่อร่อย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ไงข้าวหมกไก่ รอบหน้ารอบหน้า คือทุกร้านคนเยอะหมดอ่ะดูดิกุยช่ายร้านนี้คนก็เยอะ มาต้องใช้เวลาในการรอคิวหน่อย สรุปแล้วเยอะทุกร้าน ฝนตกอ่ะ ตรงนี้ไหมไม่มีคนด้วย เหมือนโต๊ะเลยนั่งกินตรงนี้ ทีแรกว่าจะไปกินที่เดิม แต่ฝนตกหนักกินตรงนี้แหละมีหลังคาอยู่ คาโบนาร่าหอมมาก ชิมกัน อร่อยนะ น้ำเข้มข้นเลยอ่ะหอมนมเนย เฮ้ยอร่อยจริงดูความดีกินแบบยังร้อนๆ อาหารต้องกินตอนร้อนๆเนื้อถึงจะอร่อย เค็มหวานมันจากครีมและไข่แดง โอ้ยจะ6 โมงแล้วอะ แต่ร้านนี้แนะนำเลยนะคะชื่อร้านอะไรไม่รู้ไม่มีชื่อร้านแต่ว่าอยู่ตรงข้ามกันอะ อร่อย ข้าวผัดปู50 บาท ดีที่เราไม่นั่งกินตรงนู้นไม่นั้นคงเปียกย้ายไม่ทัน นี่เนื้อปู ข้าวเม็ดสวยเลยอ่ะใช้ข้าวดีข้าวพันธุ์ดี ข้าวผัดก็มีรสชาติอยู่แล้วนะคะแต่ว่าแต่จะเติมพริก เวลานี้คือฝนตกแรงเริ่มแรงแล้วอะ ข้าวผัดรสชาติอร่อยนะคะตัวข้าวเม็ดสวยครบรสแล้วนะคะแต่ว่าจะเติมพริกน้ำปลานี่แต่ยังไม่ได้บีบมะนาวนะ อร่อยแล้วนะ มีหน้าเห็นลูกค้ามาสั่งแต่ข้าวผัดปู เราสั่งไข่ข้นปูมาด้วยกล่องนี้80 บาทค่ะ มีเนื้อปูกรรเชียงอ๋อ7 ชิ้น 1 2 3 4 5 6 7 7 ชิ้น อร่อยไข่หวานมันเค็ม ตักไข่ข้นปูมากินกับข้าวผัด จะเอาพริกขี้หนู เดี๋ยววันหลังต้องมาลองร้านอื่นบ้างมีร้านน่ากินอีกหลายร้านเลยอะตลาดพลู น้ำมะพร้าวปั่นนมสดสาคู 60 บาทแก้วใหญ่ หวานมันนะคะ เพราะมีนมสดแล้วก็มีมะพร้าว น้ำก็อร่อย คาโบนาร่าอร่อย อร่อยหมดเลย สรุปวันนี้ที่มากินอร่อยทุกร้านนะคะ เริ่มมืดแล้วด้วยอ่ะ เดี๋ยวกลับบ้านกัน แล้วเจอกันวันศุกร์หน้าตอน1 ทุ่มค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณทุกยอดวิวที่เข้ามาดู ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแค่1วิวก็ดีใจละค่ะ แล้วเราจะทำคลิปที่มีประโยชน์มาเรื่อยๆ ติดตามเจอกันคลิปหน้าค่ะ